มา ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาอยู่ที่ดันเล็กๆครับเพราะว่าเบื่อดันใหญ่เหลือเกินมันคือซะเหลือเกินนะเออก็เลยหาดันที่มันวนรอบไวๆฮะแล้วก็มาทำ achievement มาหาของมาทำสมุดด้วยฮะช่วงนี้กำลังเริ่มทำสมุดเล็กๆน้อยๆนะเออขยับขยายเติบโตกันไปก็เลยมาสิงอยู่ที่ Ruina Station นะหรือว่าดันเจ็ดสิบนั่นเองฮะเนื่องด้วยผมมี M อยู่ประมาณหนึ่งฮะแต่ว่า gem ผมมีน้อยนะก็เลยหาดันที่มันต้นทุนต่ำๆนะแล้วก็สามารถวนรอบได้เยอะๆเพราะว่าวันที่ผมลงผมลงในวันที่เซิร์ฟมันคูณ double rate นั่นเองนะเออในรอบ auto ดันที่ผมลงเนี่ยผมก็จัดไปสามร้อยรอบนิดๆนะเออมีเศษๆบ้างนิดหน่อยก็ในการ auto ดันดันนี้เนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณที่ประมาณสองนาทีกว่านะเออก็ปัดปัดไปเป็นรอบละสามนาทีผมก็คำนวณเรียบร้อยแล้วฮะว่าถ้ารอบละสามนาทีเนี่ยสิบรอบก็ครึ่งชั่วโมงฮะชั่วโมงหนึ่งเราก็จะลงได้ยี่สิบรอบนั่นเองนะก็ผมก็ปล่อยไว้ทั้งคืนฮะจนมาถึงนี่ฮะตอนบ่ายไปบ่ายเย็นๆแล้วถึงจะเสร็จ ก็สามร้อยรอบก็ครบกันพอดีนะเออ ของในดันนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินส้มหินเหลืองแล้วก็หลักๆของแรใหญ่ที่มาหาน่าจะมีอย่างเดียวนะนั่นก็คือบูนั่นเองนะมอไซค์บูฮะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกบอท silver บอท zero เจาะ medium เจาะ low แต่เจาะ low มันไม่แพงนะแล้วก็พวกเศษประดับเศษเข็มขัดต่างๆหลายแหล่นะอ่า ผมก็เข้ามาเช็คของดูเรียบร้อยนะทุกคนนะคือด้วยความที่ของมันรอบมันจำนวนมากแล้วก็ผมก็ มาเคลียร์ของรอบหนึ่งฮะโดยโดยการที่เอาหินไปรวมนะเออผมก็เปิด craft ไว้เรียบร้อยฮะเอาหินไปรวมเพื่อจะได้นับง่ายๆฮะแล้วก็ไม่เต็มคลังผมจนเกินไปแล้วเรามาดูกันฮะว่าในสามร้อยรอบเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะอันนี้คือหน้าตาของแต่ยังไม่ทั้งหมดนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมเก็บไว้ในคลังนั่นเองนะเดี๋ยวก็ผมก็จะรวมหินส้มกับหินเหลืองให้มันหมดก่อนนะเออไปที่พอลักนะรวมการรวมหินนะเผื่อผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะก็จะเป็นการ craft รวมนะเออ ถ้าไม่ใช่ drop มาจากดันพวกตระกูล ดี เอ็กซ์ ทั้งหลายแหล่นะเออตระกูลพวกพรีเมียม ดี เอ็กซ์ อย่างเงี้ยก็จะเป็นการ craft เพื่อมารวมนั่นเองนะ craft ไม่ได้เสียอะไรแค่เปิด craft เอ็ม สอง เอ็ม ฮะแล้วก็ ทำการ craft ไปเลยฮะ ไม่มีอะไรมาล่อใดๆทั้งนั้นนะเออ เดี๋ยวข้ามไปตอนที่มัน craft เสร็จเลยแล้วกันฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยอะ craft เสร็จละ แล้วก็ทำการจัดเรียงนะคือที่ผม craft อย่างนี้เพราะว่ามันประหยัดช่องเราด้วยแล้วก็หินที่รวมเนี่ยมันจะมีราคาสูงกว่าฮะกว่าหินปกตินิดนึงก่อนที่จะมาดูของนะมาดูวิธีการเซต การย่อยของนะเออ สำหรับดันเล็กๆนะดันเล็กๆส่วนใหญ่นี่ก็จะ เปิดแค่นะเพื่อ ลุ้นหาที่มัน craft top นะก็พอขายได้นิดหน่อยนะเออเซตอย่างนี้นะให้ดูแบบเร็วๆนะเออ หน้าแหวนไม่มีนะ ส่วนหน้านี่ก็ติ๊กหมดเลยฮะไอ้พวกนี้คือย่อยหมดเลยนะเออ อันนี้หูกาดก็ย่อยหมดเลยฮะ ดูกำไรฮะกำไรก็ย่อยแค่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะ นี่ย่อยหมดฮะนี่ก็ย่อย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 หมดนะแล้วก็หน้าเข็มขัดไม่ได้ย่อยนะเพราะว่าเข็มขัดผมจะเอาไว้ยัดสมุดก่อนนะเออ มาโอเคฮะนี่คือของที่ผมได้มาทั้งหมดนะก็จะมองเห็นแวบๆนะว่ามีของแรงมาหนึ่งชิ้นนั่นเองนะเข็มขัดประมาณนี้นะได้มาแล้วก็ส่วนผ้าคลุมส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเอาไปยัดสมุดนะแล้วก็พวกนี้ย่อยมาจากประดับนะเออซะส่วนใหญ่ฮะเศษส้มนี่ได้มาเยอะเหมือนกันนะเศษส้มตกก้อนละเจ็ดแสนแปดแสนนะก็ได้มาแปดกองแปดกองก็เท่าไหร่วะเออต้องโยนร้านดูฮะแปดกองก็ได้มา หก เอ็ม มา หกจุดสาม ใบออฟนี่ก็ไม่ได้ใบแลมานะ ผมพยายามติ๊กหาดูแล้วนะไม่มีใบแลนะใบออฟเนี่ยแล้วก็หูพวกหูแวมเนี่ยยังผมยังยัดไม่เสร็จนะผมก็จะเอาไปยัดก่อนนะเออหินม่วงประมาณหนึ่งนะแล้วก็มีแหวนบวกหนึ่งมาด้วยนะได้แหวนบวกหนึ่งมาคิดสิบฮะน่าจะมีราคาประมาณนิดนึงนะเออก็ดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะรอดนะเออเพราะว่า มีบอร์ดซีโร่มานะ บอร์ดซีโร่แบ็กนั่นเองนะเออน่าจะรอดนะผมมาดูราคาทั้งหมดที่ผมได้มานะว่าผมได้มาเท่าไหร่นะเอาที่หินมาดูราคาทุกหินนะณตอนนี้นะตอนนี้หิน เขียวกำลังมีราคาฮะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าฮะม่วงอยู่ที่แปดนะม่วงกับฟ้าอยู่ที่แปดแต่ว่าหินเขียวมีราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าเขียวได้มาพันสองฮะเออแล้วก็ม่วงม่วงม่วงอยู่ที่แปดเนาะม่วงอยู่ได้มาที่หกร้อยแล้วก็มีหินฟ้าอยู่นิดนึงนะหินฟ้าหินฟ้าก็แปดนะหินฟ้าหกก็ตีไปหินฟ้ากับหินม่วงเป็นเจ็ดร้อยนะส่วนหินแดงก็ตีไปแปดสิบแปดนะขายได้อยู่นะแปดสิบแปดนี่ก็อยู่ที่พันหกนะหินแดงอ่ะโอเคคราวนี้มาดูหิน หินที่ผมรวมฮะเหลืองกับส้มนะมาดูเหลืองก่อนนะราคาหินคอเซ็ตเนี่ยมันจะคนละราคากับหินที่เป็นเม็ดเพียวๆนะอันนี้เม็ดเพียวๆอยู่ที่ประมาณห้าสิบเอ็ดนะเอาที่เหลืองก่อนนะห้าสิบเอ็ดแล้วเราก็ไปดูที่หินคอเซ็ตนะเป็นหรือว่าหินรวมนั่นเองนะหินรวมมันก็จะได้แพงมาอีกสามเห็นไหมตกเม็ดหนึ่งมันก็อยู่ที่ห้าสิบสี่นะสำหรับหินเหลืองรวมนะก็ลองเอามายัดเข้าไปในลานเออ อ่าอันนี้ผมไม่เห็นภาพนะผมต้องแยกออกมานะแยกออกมาแล้วก็มาดูว่าแบ่งสิไม่ใช่แยกแบ่งออกมาแล้วก็มาดูที่ราคาใส่ไปทีละเม็ดฮะเราจะได้เห็นราคาชัดเจนนะเออเก้าสิบหกเม็ดนะได้มาอยู่ที่ ห้าเมื่อกี้ห้าสิบสี่ใช่ไหมผมเอาตีไปห้าสิบห้าขายออกเหมือนกันนะเหลืองนี่มา สี่พันแปดร้อย นะดูราคาหินส้มคอเซ็ตนะสินส้มตกอยู่ที่ห้าสิบสี่เหมือนกันฮะ อันนี้ก็พยายามเช็คราคาดีๆห้าสิบห้าก็เป็น เจ็ดพัน นะหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรก็เป็นเจ็ดอ่ะคราวนี้ก็มาดูราคา เริ่มกับอันที่มันมีอันเดียวก่อนฮะแหวนคิ damage บวกหนึ่งนะ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะแล้วก็เข็มขัดเอาทีละอย่างนะเข็มขัดการ์ดบวกหนึ่งก็แต่ผมจะ อ่าเข็มขัด หนึ่งพันสี่ร้อย ฮะพระคุม ผ้าคลุมพันเจ็ดแล้วก็ของ rare ชิ้นใหญ่ที่ผมได้มานะเออ rare รองนะไม่ใช่ rare ใหญ่นะเป็น rare รองจากดันนี้นั่นคือบอทซีโร่บอทซีโร่อยู่ที่ประมาณ แปดพัน นั่นเองนะใช่ราคานี้เหรอวะเนี่ย <laughs> โอเคครับบอทซีโร่อยู่ที่ราคาที่ประมาณ แปดพัน นะ แปดพันแปดร้อย นั่นเองนะก็ผมตีไปเป็น แปดพัน นะบอท แปดพัน นี่คือของทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยผมได้รวมผมไม่ได้รวมเศษส้มนะแล้วก็ยังไม่ได้รวมพวกไบออฟ เพราะว่าไบออฟเนี่ยผมจะใช้เองนะเอาแค่นี้ก่อนนะแต่ว่ามาสรุปดูนะว่าผมได้มาเท่าไหร่ทั้งหมดผมก็จะได้มาประมาณอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะอันนี้ปัดเป็นเศษกลมๆมาเลยนะเออจริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะถ้ารวม M รวมรวมอะไรด้วยเนี่ยถ้ารวมตัง M หรือว่าพวกขยะยิบย่อยอย่างนี้เนี่ยฮะน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น gem ฮะตกที่ประมาณ สามหมื่น gem เพราะว่าของพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ได้ขายนะผมก็จะมายัดสมุดนะนี่ฮะยัดเข้าไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อนอันไหนมันน่ายัดนะอันนี้มันใกล้เสร็จแล้วก็ยัดไปก่อนนะ ยัดไปให้หมดนะนี่ยัดไปให้หมดนะโอเคฮะคราวนี้มาดูกันว่าต้นทุนผมอยู่ที่เท่าไหร่นะ บัตรดันเนี่ยการ craft ค่อนข้างจะถูกนะเออผมได้เลือกดันนี้นะแล้วก็ วัตถุดิบในการ craft ดัน Ruina Station นะนี่ฮะ มันก็คือ Machinery Head นะราคาก็หยิบจับได้นั่นเองนะ ก็ lorestone ใช้แค่เม็ดเดียวนะก็คือหนึ่งใบใช้หนึ่งแสนนั่นเองนะก็ผมลงไปสามร้อยรอบใช่ไหมก็หนึ่งแสนก็จะตกอยู่ที่สิบรอบก็ หนึ่ง เอ็ม ฮะร้อยรอบก็ สิบ เอ็ม ฮะสามร้อยรอบก็ สามสิบ เอ็ม นั่นเองนะเออ M ผมใช้ไปที่ สามสิบ เอ็ม นะแล้วก็มาดู วัตถุดิบในการ craft ดันนะ วัตถุดิบในการ craft ดันเนี่ยตอนที่ผมซื้อมาฮะ ผมซื้อมาอันละ ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบฮะผมตีไปสูงๆที่สามสิบนะก็สามสิบคูณสามร้อยนั่นเองนะ ก็จะตกอยู่ที่ เก้าพัน gem ฮะอ่าบวก สามสิบ เอ็ม ตอนนี้มาเทียบราคา สามสิบ เอ็ม ในตลาดนะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะ มาดูที่ดาบ ดาบวอล ซิกฮะ หรือว่ามิทิวก็ได้นะมาเทียบ ราคากันนะอ่ะบวกสิบเอ็ด เก้าเนาะบวกสิบสอง ยี่สิบ เอ็ม ฮะอ่ะมิทิวลูยี่สิบห้าฮะก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ เก้าพัน นะเออ เก้าพัน เพราะว่าบวกสิบสามเนี่ยมันได้ประมาณมาประมาณอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ละกันนะเออ สามสิบ เอ็ม อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นั่นก็คือต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ฮะนั่นก็แปลว่า ต้นทุนบัตรดันผมเนี่ย ก็ผมก็จะได้กำไรมาอยู่ที่ หมื่นสองพัน นั่นเองนะแล้วก็ได้พวก วัตถุดิบในการที่จะจะเอาไปมาขายเป็น เอ็ม ก็ได้นะหรือว่า ผมยังลงไม่หมดนะนี่ฮะก็จะเอามายัดสมุดก่อนนะทุกคนนะเออถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะเออเบื่อดันใหญ่ๆก็ลองมาดันเล็กๆก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นต้อง มีของมีของอะไรก็ออโต้ได้ฮะสำหรับดันนี้นะเออสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ รอดูคลิปต่อไปได้เลยฮะสวัสดีครับ